โรงเรียนของเราสะอาดหรือยังคะ เก่งมากยกมือขึ้นเอ
มีค่าไหม อ่า อ่าตบ้มือด้วยเก่งมาก
เอามือจับที่ไหล
ไหลอยู่ไหนไหลอยู่ไหน
เอามือจับที่แก
อ่า จับที่แก้
ม
มอ่ะจับด้วย
เอามือจับที่ห
มา จับที่หัว
ู แล้วตัวตรง
มาครูยง อ่ะยืนตรงนี้
วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆพากันทำความสะอาด
อ่า มา อ่าเร็วเร็ว
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราให้สะอาด โดยที่ให้เด็กๆเก็บใบไม้ที่อยู่ที่พื้น แล้วก็เอามาใส่ที่ ถัง ที่ตะกร้า หรือ เด็กๆก็เอาไปทิ้งที่ต้นมะม่วงก็ได้นะคะ ให้กลายเป็นปุ๋ยหมัก ทำได้ไหมคะ
ได้
ทำได้ไหม
ได้
เก่งปรบมือให้หน่อ
ได้ครับตบมือด้วยค่ะ
ย อ่าเริ่มเก็บได้ค่ะเด็กๆอ่ามา
อ่ะ คนที่มีไม้กวาดนะคะ ให้ไปกวาดอ่ะลูกนะ
เก็บใบไม้นะคะ เด็กๆเริ่มเก็บใบไม้มา
อ่ะไป อ่ะเริ่มเก็บตรงนู้นก็ได้นะลูกนะ
มาช่วยกันกวาดได้ไหม
เออกวาดมา
ถังเหลืองลูกเหลืองหน่อย
กวาดกวาดมากวาด กวาดตรงนี้ลูก มาเร็วๆลูกมาช่วยกันเร็วๆแล้วก็ไปทิ้งต้นมะม่วง ไหนต้นมะม่วงอยู่ไหน เดินไปเก่งเว้ยน้องมีเก่ง
ถังเหลืองถังเหลืองเอาไปใส่ถังเหลืองนะคะ
เออกีฬาคุณเอาไปพูด
โอ้ยคือเก่งแถววะ
กวาดเลยลูกเออมา
มามาเร็วๆมาเก็บ เก็บอะไรลูก
อ่ะเก็บ เออทิ้งขยะก็ได้ใส่ถังก็ได้เอาเก็บค่ะเอาเก็บเลยเอาเร็ว
เอาขยะลูก นิต้านเอาวางเอาใส่
ไหนถังอยู่ไหนนี่ถังอยู่ตรงนี้ลูก นี้
อ้าวอ้าวโรงเรียนของเราสะอาดหรือยังคะ เก่งมากเลยปรบมือให้เด็กหน่อย